ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ มาพบกับผมไกด์นุรุกทุกงานนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนข่าวสาระดีๆ รวมถึงท่านที่กด หนึ่ง หรือพิมพ์ หนึ่ง ใต้คอมเมนต์มาเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับ วันนี้ ออมสินนะครับออกมาประกาศในห้างว่า จะปิดภายในระยะเวลา หกโมงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขออนุญาตให้ทุกคนไปดูข้อมูลสาระใน Facebook หรือ YouTube ของเรานะครับ มีเนื้อหาสาระอะไรบ้างก็มีประมาณนี้นะครับ ก่อนไปดูรายละเอียดนะฮะ ส่วนรายละเอียดของเรานะครับ นั่นก็คือ จากธนาคารออมสินนะครับ มีประกาศเข้ามาใหม่นะครับ เนื่องจากจะเกิดสถานการณ์โควิดนะครับ จึงมีการปรับเปลี่ยนเวลาทำการที่เปิดเนี่ยปกตินะครับ แต่ว่าเวลาปิดเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นปิดภายในเวลา สิบแปดนาฬิกาตั้งแต่วันที่ หก มกราคมเป็นต้นไปนะครับ โดยเพจ Facebook นะครับ เอส ซี บี Society โพสต์ข้อความแจ้งเปลี่ยนเวลาทำการเนื่องจากสถานการณ์โควิดระบาดนะครับ จึงแจ้งเพื่อให้ทุกท่านทราบและขออภัยทุกท่านมาในณที่นี้นะครับ ซึ่ง รบกวนแจ้งให้ทุกท่านทราบร่วมกันนะครับว่าข้อมูลนี้เป็นข่าวจริงนะครับ และถ้าใครจะไปใช้บริการออมสินนะครับ ก็ให้ไปในระยะเวลาทำการดังกล่าวนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและพิมพ์หนึ่งใต้คอมเมนต์ให้ไกด์นุกทุกงานด้วยครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ